รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้ง เป็นจริงหรือไม่ เรามาหาคำตอบกันครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของ 7S McKinsey Framework ซึ่งเป็นหนึ่งในกระบวนการที่จะรู้ตัวเรานะครับ ก็คือรู้ปัจจัยภายในนั่นเอง ที่บอกว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้ง อันนี้น่าจะเป็นของสำนวนไทย แต่ว่าที่จริงแล้วเนี่ยซุนวูไม่ได้บอกว่าอย่างนั้นนะครับซุนวูก็บอกว่าถ้ารู้เขารู้เราเนี่ยเรามีโอกาสที่จะชนะ นะครับ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยถ้าเกิดกำลังพลหรืออะไรเราค่อนข้างน้อยกว่า อย่างน้อยเราก็รู้ทางหนีทีไล่ รู้วิธีที่จะจัดการกับความเสี่ยงหรือความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นนะครับ อย่างน้อยเราต้องรู้สภาพแวดล้อมทั้งภายในและภายนอก 7S McKinsey Framework เป็นหนึ่งในเครื่องมือที่จะใช้วิเคราะห์ปัจจัยภายในก็คือภายในตัวเรานั่นเองนะครับ หลายท่านคงจะทราบว่าปัจจัยภายในเนี่ยนะครับมันก็มีทั้งที่เป็นจุดแข็งและจุดอ่อน ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเราวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนก็คือปัจจัยภายในนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ ส่วนปัจจัยภายนอก ก็จะเป็นสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ ความไม่แน่นอนมีทั้งผลบวกและผลลบ ความไม่แน่นอนที่เป็นผลบวกเราเรียกว่าโอกาส ความไม่แน่นอนที่เป็นผลลบเราเรียกว่าอุปสรรค หรืออาจจะเป็นความท้าทายก็ได้นะครับ ซึ่งก็จะมีกระบวนการวิธีการจัดการความไม่แน่นอน จัดการความเสี่ยง นะครับ แต่วันนี้เราไม่ได้พูดถึงเรื่องนั้นเรามาคุยกันในเรื่องของการ วิเคราะห์ปัจจัยภายใน โดยใช้ 7S McKinsey Framework นั่นเอง ในส่วนของ McKinsey Framework เนี่ยท่านก็จะเห็นว่ามีอยู่ 7S ด้วยกัน สิ่งที่เป็น ศูนย์กลางเลยที่เชื่อมทุกๆ S เข้าหากันก็คือตัว Share Value หรือว่าค่านิยม ในกรณีนี้เรามาคุยกันเรื่องของการหาปัจจัยภายในขององค์กรที่หลายๆท่านเนี่ยทำงานอยู่นะครับ เช่นการพิเชษก็ทำงานอยู่ในองค์กรเช่นกันนะครับ ตัวค่านิยมเนี่ยจะเป็นสิ่งที่บ่งบอก ถึงความเป็นตัวตน ความเป็นอัตลักษณ์นะครับ เป็น culture ที่จะเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆนะครับ สิ่งที่จะเป็น hard element หรือว่าเป็นสิ่งที่เป็นค่อนข้างแข็งและเปลี่ยนแปลงไม่ได้จะอยู่ในส่วนของที่เป็น กลยุทธ์ เป็นส่วนของโครงสร้าง และก็เป็นส่วนของระบบ ซึ่ง 3 ส่วนนี้ ถ้าเปลี่ยนแปลงรูปร่างขององค์กร หรือว่าลักษณะขององค์กรก็อาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปนะครับ แต่ส่วนที่ เป็น soft element ก็คือส่วนที่สามารถเปลี่ยนได้อาจจะเกิดจากกระบวนการทำงานหลาย ๆ อย่างเช่นรูปแบบของการทำงานหรือว่าเป็นสไตล์นะครับสไตล์หรือรูปแบบการบริหารงาน หรือว่าอาจจะเป็นทักษะหรือว่าเป็นบุคลากร ซึ่ง 3 ส่วนนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามผู้ที่เข้ามาในองค์กร แต่ว่าถ้าเกิดอะไรที่เป็นยุทธศาสตร์ขององค์กร เป็น philosophy ขององค์กร เป็น purpose ขององค์กร เป็น objective ขององค์กรนะครับ เป็น เป็นวัตถุประสงค์นะครับเมื่อกี้พูดอาจจะพูดฟังยากนิดนึงนะครับอย่างเช่นเป็นวัตถุประสงค์ขององค์กรหรือว่าเป็นเป้าหมายว่าองค์กรมีทำไมเกิดขึ้นมามีองค์กรนี้เพื่ออะไรนะครับแล้วก็กลยุทธ์ที่จะไปถึงตรงนั้นคืออะไรเนี่ยหรือว่าวิสัยทัศน์ขององค์กรหรือว่าอาจจะเป็นพันธกิจขององค์กรนี่ก็เหมือนกันนะครับส่วนนี้จะไม่ได้เปลี่ยนเราก็จะเห็นตามรูปนี้เลยก็จะเห็นว่า ตัว กลยุทธ์ เนี่ยจะถูกกำหนดขึ้นมาหลายท่านคงจะรู้จักคำว่ากลยุทธ์การที่เราจะไปถึงเป้าหมายได้นะครับการไปถึงเป้าหมายด้วยวิธีใดก็ตามเนี่ยกลยุทธ์ก็จะเป็นตัวบอกวิธีการไปถึงเป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นการคิดเชิงกลยุทธ์การคิดธรรมดากับคิดเชิงกลยุทธ์แตกต่างกันคิดเชิงกลยุทธ์เนี่ยจะเป็นคิดโดยใช้ตรรกะนะครับการวิเคราะห์นะครับ วิเคราะห์เป้าหมายการไปถึงเป้าหมายซึ่งแน่นอนว่าใช้พลังงานเยอะกว่าในการคิดธรรมดาในก่อน ตัวของ การบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็ไม่เหมือนกับการบริหารทั่วไปการบริหารเชิงกลยุทธ์เนี่ยก็จะต้อง มีการตั้งเป้าหมายนะครับ ตัวกลยุทธ์เนี่ยจะต้องมีเป้าหมายว่าสิ่งที่เราต้องการจะไปเพื่ออะไรต้องวัดผลได้กลยุทธ์ต้องวัดผลได้มีเป้าหมายและก็ให้ผลในระยะยาวด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวกลยุทธ์เนี่ย ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่บ่งบอกนะครับ ตัวกลยุทธ์ก็จะเป็นแผนที่ค่อนข้างเขียนไว้ชัดเจนนะครับว่าในองค์กรแล้วก็เราเอาระบบบริหารเชิงกลยุทธ์ใดมาใช้เนี่ยเราก็จะต้องมาเสาะหากันดูว่าในองค์กรของเรามีการบริหาร แบบใดการวิเคราะห์ 7S เนี่ยก็จะอยู่ที่ Unit of Analysis ก็คืออยู่ที่ หน่วยงานที่เราจะวิเคราะห์นั้นเช่นเราวิเคราะห์ องค์กรนะครับ Unit of Analysis ตัวนี้ก็คือตัวองค์กรก็ต้องดูว่ากลยุทธ์ขององค์กรเนี่ยมีอะไรบ้างแต่ถ้าเกิดเราวิเคราะห์ ข้อมูลในส่วนของแผนกต่างๆ Unit of Analysis ก็จะเป็นแผนกเป็น Department นั้นๆก็ต้องดูว่าแผนกนั้นน่ะ หรือว่าฝ่ายนั้นน่ะมีการนำกลยุทธ์ใดๆเข้ามาใช้บ้างนะครับแล้วก็ ผลลัพธ์ที่ได้จากกลยุทธ์นะครับ จะมีอะไรบ้างวัตถุประสงค์นะครับวัตถุประสงค์แล้วก็ตัวชี้วัดแน่นอนทุกกลยุทธ์จะต้องมีวัตถุประสงค์มีเป้าประสงค์แล้วก็มีตัวชี้วัดว่าแต่ละกลยุทธ์เนี่ยประสบความสำเร็จ มีตัวชี้วัดใดบ้างนะครับแล้วก็ความรู้ความเข้าใจของบุคลากร ที่จะเข้าใจวิสัยทัศน์ของกลยุทธ์นะครับแล้วก็ความสามารถที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ตัวชี้วัดมากน้อยเพียงใดอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งที่เราจะต้องมาวิเคราะห์กันปัจจัยภายในว่าเรามีไหมในส่วนนี้ต่อมาก็คือโครงสร้างหรือว่าตัว structure นั่นเองตัวโครงสร้างนี้ก็คือเป็นวิธีการแนวทางขององค์กรนะครับ ซึ่งจะบอกว่าใครเนี่ย เป็น top management ใครที่จะต้อง under report นะครับตามลำดับ org chart ลงมาก็จะเป็น org chart ก็คือเหมือนจะเป็น organization chart นะครับเป็น topology นะครับเป็นแท่งขององค์กรนะองค์กรอาจจะมีแบบ org chart ที่เป็นแบบ planar นะครับมีความไม่ซับซ้อนอาจจะนึกภาพออกนะครับที่เป็นแบบ planar หรืออาจจะ มีแท่งมีความซับซ้อนเป็นไซโลเป็นแท่งแท่งแท่งขึ้นไปนะครับ จาก top down ลงมาเนี่ยโอ้จะค่อนข้าง ยากเลยกว่าจะลงมาอาจจะใช้เวลาสายบังคับบัญชาอาจจะยาวมากนะครับหรืออาจจะเป็นองค์กรที่มีสายบังคับบัญชาไม่ยาวมากเพื่อให้ lean ก็มี หรือว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสายบังคับบัญชายาวมากการที่จะ bottom up ขึ้นไปเนี่ยแน่นอนค่อนข้างยากโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้าหัวส่ายหางก็ต้องกระดิกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะดูตัวของโครงสร้างว่าตรงนี้โครงสร้างมีความชัดเจนมากน้อยเพียงใดนะครับโครงสร้างขององค์กรองค์กรที่ไม่มีความชัดเจนก็อาจจะ มีข้อดีและก็มีข้อเสียนะครับอาจจะมีข้อดีคือทุกคนทำงานแทนกันได้แต่ก็มีข้อเสียก็คือขาดความชำนาญในแต่ละด้านนะครับแล้วก็ในองค์กรเนี่ยมีความร่วมมือกันอย่างไรบ้างนะครับแต่ละแผนกมีความร่วมมือกันอย่างไรก็มีการรวมตัวของทีมงานมีการปรับตัวเข้าหากันอย่างไรบ้างสายการบังคับบัญชามีความชัดเจนไหมเนี่ยครับแล้วก็มีการ ฟังรับคำสั่งจากหัวหน้าอย่างไรบ้าง under report ใครบ้างนี่ก็คือเป็นในส่วนของ structure หรือว่าโครงสร้าง ต่อไปก็คือระบบการบริหารงานหรือว่าตัว system นั่นเองตัว system เนี่ยก็คือกิจกรรมขั้นตอนการบริหารต่างๆนะครับเรามีระบบระเบียบอะไรบ้างนะครับถ้าเกิดอยู่ฝ่ายจัดซื้อก็จัดซื้อจัดจ้างยังไงบ้าง อยู่ฝ่าย ขาย ฝ่ายขายก็มีระบบระเบียบในการขายยังไงบ้างนะครับระบบระเบียบในส่วนของฝ่ายบริการมีระบบระเบียบยังไงบ้างแล้วก็มี ต้องมีระบบพื้นฐานอะไรที่เป็นพื้นฐานกิจวัตรประจำวันที่จะต้องทำนะครับแล้วก็มี ระบบเป็นสากลไหมนะครับในส่วนของระบบนี้เช่นระบบสากลที่หลายท่านรู้จักกันก็คือ ISO นั่นเองนะครับแล้วก็ มีความสามารถในการที่จะสร้างสรรค์ความพึงพอใจให้กับลูกค้าไหมถ้าเกิดเป็นฝ่ายขายฝ่ายบริการเนี่ยนะครับมีระบบการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ไหมถ้าเป็นฝ่ายผลิตมีระบบการเฝ้าติดตามตามกระบวนการไหมมีระบบของการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศการใช้ระบบดิจิทัลการ digital transformation อะไรเข้ามาใช้บ้างหรือระบบ ที่จะนำมาปฏิบัติเนี่ยมันมีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากน้อยเพียงใดนะครับเราก็จะเห็นในส่วนนี้ขององค์กรว่าแล้วองค์กรมีการนำ competency นำระบบ competency มาใช้หรือไม่นะครับก็จะต้องมาดูกันตรงนี้ คราวนี้มาดูในส่วนเราผ่านใน3ส่วนไปแล้วที่เป็น hard element ต่อไปก็เป็นในส่วนของ soft element soft element ก็คือ ตัวของ skill นะครับ skill ก็คือทักษะ ทักษะนี่อยู่ที่ใครครับ ทักษะไม่ได้อยู่ที่องค์กรทักษะอยู่ที่ใครครับอยู่ที่ผู้ปฏิบัติงานนั่นเองนะครับผู้ปฏิบัติงานเนี่ยมีความรู้ความชำนาญความสามารถเพียงใดนะครับแล้วก็มีอายุงานอย่างไรที่ทำใน งานส่วนนี้นะครับแล้วก็ มีสามารถที่จะทำให้มัน achieve นะครับบรรลุวัตถุประสงค์ได้ไหมนะครับตั้งแต่ ระดับบริหารระดับต้นนะครับระดับกลางจนถึงระดับบนนะครับ อย่างเช่นผู้บริหาร ระดับต้นเนี่ยก็อาจจะต้องมี skill เยอะหน่อย conceptual ก็อาจจะ ไม่เยอะมากระดับกลางนี่ก็คือ ระดับกลางนี่ก็คือมี skill ครึ่งหนึ่งนะครับ conceptual ครึ่งหนึ่งนะครับถ้าระดับบนนี่ก็คือจะต้องมี conceptual มีแนวคิดอะไรค่อนข้างเยอะ แล้วก็ต้องรับข้อมูลจากภายนอกมาค่อนข้างเยอะเพื่อมาปรับใช้กันนะครับ ในระดับ routine นี่มีความสามารถในสิ่งที่เขาทำไหมทักษะการทำงานที่จำเป็นต่อการทำงานหรือว่าการใช้เครื่องมือเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเขามีความสามารถมากน้อยเพียงใดมีความรู้ความชำนาญไหมยิ่งปัจจุบันนี้เป็นดิจิทัลเขามีความสามารถใน digital literacy ไหมที่สามารถที่จะใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้ แล้วก็ เขามีช่องว่างระหว่างทักษะมากแค่ไหนก็คือเป็น gap ของ skill เนี่ยมากแค่ไหน แล้วก็มีการเฝ้าติดตามควบคุม ทักษะที่จำเป็น ไหมนะครับ ตรงนี้ ต่อไปเรามาดู soft element อีกตัวหนึ่งก็คือตัว staff นะครับ staff ก็คือบุคลากรนั่นเองแน่นอนครับ เมื่อกี้เรามีทักษะแล้วก็ต้องมีบุคลากร บุคลากรเนี่ยก็หมายถึงความรู้ความสามารถสมรรถนะด้วย เกือบจะเหมือน skill แล้วนะครับ บุคลากรเนี่ยมีทัศนคติ อย่างไรบ้าง ทัศนะถ้าเป็นฝ่ายบริการมีทัศนคติที่ดีต่อการบริการไหมบุคลากรเนี่ยมีทัศนคติที่ดีต่อองค์กรไหมทัศนคติที่ดีต่อลูกค้าไหมบุคลากร มีสมรรถนะหลักเป็นอย่างไรบ้างนะครับ competency อย่างไรนะครับ เราก็ต้องรู้ว่าบุคลากรเนี่ยมี competency อย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็ตัว corporate culture ของบุคลากรในเนี้ย บุคลากรที่นี่ มีความเป็นอย่างไรบ้างเราก็จำเป็นที่จะต้องรู้ว่าculture ของที่นี่เขาอยู่กันแบบไหนนะครับ แล้วก็ขวัญกำลังใจอันนี้สำคัญมากเลย ขวัญกำลังใจในการทำงานเป็นอย่างไรบ้างนะครับ อาจจะพูดถึงขวัญกำลังใจอาจจะไม่ใช่แค่โบนัส หรืออย่างเดียวขวัญกำลังใจ บรรยากาศในการทำงานนะครับที่นี่เป็นอย่างไรบ้างนะครับ เพราะว่าตัวบุคลากรเนี่ยก็เป็นส่วนสำคัญในการที่จะ drive หรือว่าขับเคลื่อนองค์กรนั่นเอง คราวนี้ เราผ่านไปแล้ว แล้วก็มาดูรูปแบบ style หรือว่าตัวรูปแบบการทำงานเนี่ยอย่างเช่นว่า ผู้บริหารเนี่ยมีภาวะผู้นำอย่างไรบ้างนะครับภาวะผู้นำของผู้บริหารที่มีบางคนอาจจะมีทั้ง ผู้บริหารบางคนนี่เป็น leader แล้วก็มีความเป็นภาวะผู้นำก็คือมี leadership ด้วยนะครับหรือว่าลูกน้องบางคนเนี่ยไม่ได้เป็นหัวหน้าแต่เขามีความสามารถที่จะนำทีมได้ แล้ว ตัวสไตล์ที่นี่เองก็คือมีการสร้างบุคลากรตลอดเวลาสร้าง leadership นะครับสร้างผู้นำ เราก็รู้ว่ารูปแบบการทำงานที่นี่เป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็ คนที่นี่ ผู้ปฏิบัติงานที่นี่มีจิตสำนึกไหมมีจิตสำนึกต่อการทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายไหมผู้บริหารมีจิตสำนึกไหมมีความมุ่งมั่นไหมมี commitment ไหมนะครับ แล้วก็อันนี้อาจจะต้องมารีวิวทบทวนเป็น top management review ว่า ความมุ่งมั่นของผู้บริหาร แล้วก็ความมีส่วนร่วมนะครับ มีการ engage ไหมรูปแบบของที่นี่คน engage ที่จะช่วยกันทำงานให้เสร็จลุล่วงไหมมีการทำงานเป็นทีมไหมมีการทำงานเป็นทีมเวิร์กหรือไม่นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือตัวที่จะลิงก์เชื่อมทุกๆตัว ตัวที่จะเชื่อมหากลยุทธ์ เชื่อมหาโครงสร้าง เชื่อมไปหาระบบ เชื่อมไปหาทักษะ เชื่อมไปหาบุคลากร แล้วก็เชื่อมไปหารูปแบบการทำงาน ก็คือตัว ค่านิยมร่วม หรือว่าตัว share value นั่นเอง ค่านิยมร่วมหรือ share value เนี่ย เอาง่ายๆเป็น soft power เลย soft power ที่จะยึดเหนี่ยวทุกๆอันไว้นะครับ ก็คือตัว corporate culture นะครับ corporate culture วัฒนธรรมองค์กร แล้วก็หรือว่าอีกตัวหนึ่งก็คือทัศนคติ หรือความรู้สึกนึกคิดที่บุคลากรเนี่ยแต่ละคนคิดไปในทางเดียวกันไหมว่าเราจะต้องบรรลุวัตถุประสงค์ร่วมกัน เรา มีอะไรที่จะต้องทำร่วมกันนะครับ อย่างเช่นบางองค์กรเนี่ยเขาทำพวกโซเชียลมีเดียเขาก็มีความรู้สึกนึกคิดร่วมกันนะครับ มีทัศนคติร่วมกันว่าเขาจะต้องทำโซเชียลมีเดียให้เชื่อมคนทั้งโลกเข้าหากันได้นะครับ ทุกคนก็อยากที่จะทำเพื่อให้องค์กรเนี่ย achieve นะครับบรรลุวัตถุประสงค์นะครับบรรลุ วัตถุประสงค์ของเป้าหมาย เพราะฉะนั้นในองค์กรของเราเช่น องค์กรของเราเนี่ย ทำโรงงานสับปะรดกระป๋องทุกคนอยากผลิตสับปะรดกระป๋องที่ดีที่มีคุณภาพไหมที่ให้ส่งออกและให้ลูกค้าได้รับความพึงพอใจไหมทุกคน มีค่านิยมร่วมกันไหมนะครับมีเป้าหมายร่วมกันไหมนะครับแล้วก็ค่านิยมร่วมเนี่ยเป็นไปในทางส่งเสริมกันไหมนะครับหรือว่าค่านิยมร่วมเนี่ยบางอย่างเนี่ย ของคนในองค์กรค่านิยมร่วมเนี่ยไม่ได้มาจากวัตถุหรืออะไรมาจากผู้ปฏิบัติงานค่านิยมร่วมบางอย่างเนี่ยเป็นอุปสรรคในการทำงาน ทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายยากก็มีค่านิยมร่วมบางอย่างเนี่ยช่วยทำให้องค์กรบรรลุ วัตถุประสงค์ได้ง่ายนะครับแล้วก็องค์กรที่มีค่านิยมร่วมที่เข้มแข็งเนี่ยหรือเป็นหนึ่งเดียวกันเนี่ยก็มีโอกาสที่จะบรรลุวัตถุประสงค์ได้ค่อนข้างง่ายแล้วก็ค่านิยมร่วมเหล่านี้มีความ เกื้อหนุนในการ บริการไหมนะครับเกื้อหนุนในการทำงานไหมหรือว่าเกื้อหนุนในการให้บริการลูกค้าให้ความพึงพอใจลูกค้าถ้าท่านเป็นองค์กรที่จะต้องให้บริการลูกค้าเช่น ถ้าเป็นองค์กร ที่ service เนี่ยต้องทำให้ลูกค้าพึงพอใจหรือถ้าท่านเป็นภาครัฐเนี่ยท่านจะ เกื้อหนุนดูแลประชาชนอย่างไรค่านิยมร่วมของท่านเนี่ยอย่างเช่นบางที่ก็ ในหน่วยงานรัฐหลายที่ก็อาจจะเป็นบำบัดทุกข์บำรุงสุขนี่ก็ถือว่าเป็น share value ของเขาที่ทุกคนจะต้องยึดถือร่วมกันว่าหน่วยงานเขาเนี่ย จะต้องบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนนี่ถ้าสมมตินะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าใน 7S เนี่ย เราก็จะได้รู้จัก ทวนนะครับอันที่1ก็คือ มาดูว่ากลยุทธ์ขององค์กรเป็นยังไงนะครับเราเป็นไปตามกลยุทธ์ขององค์กรไหมเอาองค์กรเนี่ยนำกลยุทธ์การบริหารงานอะไรมาใช้บ้างโครงสร้างรูปแบบขององค์กรเป็นอย่างไรบ้าง ได้มาเรียนรู้มาดูมาวิเคราะห์ดูว่าโครงสร้างรูปแบบการทำงานสายการบังคับบัญชาขององค์กรเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ ระบบที่นำเข้ามาใช้ในการบริหารงานนะครับระบบต่างๆนี้มีประสิทธิภาพไหม ซึ่งตัวระบบการบริหารงานเนี่ยมีหลายรูปแบบนะครับการบริหารงานสมัยใหม่เราก็อาจจะรู้จักที่เป็น Agile ใช่ไหมครับที่นำมาใช้กันในปัจจุบันนี้สมัยก่อนเราอาจจะเห็นระบบ 4M นะครับที่เราใช้กันหรือ หลายที่ก็ใช้ระบบที่เป็น 4W นะครับหรือ 5W1H ก็จะมีหลายระบบที่นำเข้ามาใช้ระบบคุณภาพที่เข้ามาระบบไคเซนระบบอะไรที่เราเอาเข้ามาใช้นะครับแล้วก็ skill ต่อไปก็เป็น soft element ทวนนะครับก็คือทักษะความชำนาญของบุคลากรมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ทักษะพวกนี้มันมีความจำเป็นสำคัญที่ทำให้บรรลุเป้าหมายไหมซึ่งถ้ามีทักษะบางอย่างที่ไม่ได้ทำให้บรรลุเป้าหมายร่วมกันเนี่ยอาจจะไม่ได้จำเป็นเพราะฉะนั้นต้องดูว่าทักษะเขามีจำเป็นไหมช่องว่างระหว่างทักษะไอ้ gap ของ skill เป็นยังไงบ้างแล้วก็มีความรู้ความสามารถในการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรไหมนะครับมีการเฝ้าติดตามวัดผลไหมมีการประเมินบุคลากรไหมประเมินทักษะบุคลากรเรื่อยๆไหมนะครับแล้วก็ตัวบุคลากรเองเนี่ย มีความสามารถนะครับมีสมรรถนะมีขีดความสามารถมี capability นะครับมี ความชำนาญที่จะทำให้องค์กรบรรลุเป้าหมายไหมนะครับมี attitude มีทัศนคติที่ดีไหมที่เช่นอาจจะเรื่องของการบริการลูกค้าเรื่องของการทำให้บรรลุเป้าหมายขององค์กรบรรลุเป้าหมายของหน่วยงานนะครับมีขวัญกำลังใจที่ดีไหมนะครับแล้วก็มีสมรรถนะ ตามหลัก competency ไหมอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็สไตล์รูปแบบการทำงานรูปแบบการทำงานนี่ก็คืออาจจะเป็นรูปแบบการทำงานที่ว่ามี leadership ไหมรูปแบบการทำงานที่เกื้อหนุนกันไหมมีการทำงานเป็น team work หรือว่าเป็นการทำงานแบบ work group นี่ก็ต้องดูแล้วก็สุดท้ายคือ share value เป็นค่านิยมร่วมขององค์กร สรุปก็จบหลายท่านก็ได้รู้จักตัว 7S McKinsey Model กันนะครับขอโทษครับ 7S McKinsey Framework กัน ซึ่งในคลิปต่อไปเดี๋ยวเราก็จะมาคุยกันในส่วนของการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอกกันนะครับ ยังไงถ้าท่านเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ สามารถที่จะแชร์ไปยังเพื่อนของท่านได้ที่กำลังอยากจะทำเรื่องยุทธศาสตร์การวิเคราะห์ปัจจัยภายในนะครับ ท่านก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ไปได้ ก็จะเป็นประโยชน์กับหลาย ๆ ท่าน แล้วก็อย่าลืมกดถูกใจนะครับ แล้วก็กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมไม่พลาดที่จะกดกระดิ่งถึงท่านเลยว่ามีคลิปใหม่ ๆ ขึ้นมาแล้วจาก MySurachet.com นะครับ แล้วเจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ